ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับดิฉันเช่นเคยค่ะพัชรากันที่มาเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะที่ช่อง INTV ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะที่จะติดตามรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับ New เค ซี Life ให้ประสบความสำเร็จนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะทำธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าการทำธุรกิจขายตรงจะเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันรวมไปถึงแผนนโยบายต่างๆที่เรายังคุยค้างไว้นะคะกับทางด้านของผอ.คนใหม่ที่ครั้งที่แล้วได้ได้รู้จักกันไปแล้วนะคะนั่นก็คือคุณกฤษณพลคังดงเคงนั่นเองค่ะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับเรากันต่อนะคะในเรื่องของแผนนโยบาย New เค ซี Life ว่าจะมีแผนนโยบายอะไรต่อไปที่จะมีการพัฒนาความมั่นคงความก้าวหน้ารวมไปถึงเรื่องของการตลาดค่ะที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะแล้วก็มีเรื่องของสินค้าต่างๆมากมายที่ New เค ซี Life จะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ขายสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับทางด้านของคุณกฤษณพลคังดงเข่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยังพูดคุยกันอีกหนึ่งวันนะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะที่เราจะต้องมาคุยกันในเรื่องของแผนและก็นโยบายต่างๆที่ได้ค้างกันไปในครั้งที่แล้วนะคะซึ่งเราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าทางด้านของผู้บริหารคนใหม่คุณกฤษณพลเองเป็นใครมาจากไหนเป็นสื่อมวลชนมาก่อนเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเพราะว่ามีการคลุกคลีกับเครือข่ายตรงนั้นอย่างมากมายในการเข้าไปสัมภาษณ์พูดคุยทำข่าวนะคะจนได้รู้เรื่องราวว่ามีจุดอ่อนยังไงจุดแข็งยังไงสั่งสมประสบการณ์ต่างๆจนมานั่งตรงนี้เป็นผู้บริหาร New เค ซี Life ได้ค่ะและวันนี้นะคะเรื่องของนโยบายก็ต้องมาพูดคุยกันต่ออ่าค่ะ
ครับ ครับแน่นอนครับ New เค ซี Life นะครับ
ค่ะ
นับจากนี้ไปจะไม่หยุดนิ่งอย่างแน่นอน
ไม่หยุดนิ่งนะคะ
ครับแน่นอนครับ คือ New New เค ซี Life นี่
<laughs> ค่ะ
ต้องเปิดต้องเปิดเกมลุก
อืมรุกเลย
เชิงลุกครับเพื่อให้ล็อกไปกับอาวุธที่เรามีอยู่
ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของสื่อทีวีดาวเทียม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ในปีหน้านี่แน่นอนผนึกกำลังกับคลื่นวิทยุ
วิทยุชุมชนต่างๆอืม
ชุมชนครับซึ่งตอนนี้ทางทีมงานก็ได้มีการประชุมกันเรียกว่าค่ำมืดเลยทีเดียว
ค่ะ <laughs>
ในเรื่องของการเซตระบบ
ค่ะ
เพื่อที่จะจัดสรรอาวุธลงไปสู่พื้นที่ต่างๆที่ผู้นำหรือสมาชิกของเรา
อืม
อยู่ตามจังหวัดนั้นๆ
ค่ะ
ครับเราก็จะมีการจัดสรรอาวุธตรงนี้เหมาะสมกับคุณมากน้อยแค่ไหน
อืม
คุณจะสามารถใช้อาวุธตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
มากขนาดไหนในพื้นที่ของคุณ
อืม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ต้องมีการนำสื่อเข้ามาช่วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีอย่างรายการกล้าท้ารวยเราเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสื่อวิทยุชุมชนที่เราจะมีการขยายเครือข่ายไปในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับครับนั่นก็คือนโยบายในเรื่องของผนึกกำลังร่วมกับพันธมิตร
อืม ค่ะ อืม
สื่อต่างๆที่เรามีอยู่ในมือนั่นก็คือทีวีดาวเทียม
ค่ะ
หนังสือพิมพ์
อืม
และวิทยุชุมชนนะครับเพื่อสร้างแบรนด์สินค้าและบริษัทให้เป็นที่รู้จัก และก็สามารถช่วยเหลือสมาชิกให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ค่ะ เพราะว่ายิ่งถ้ามีสื่อนอกจากสื่อทีวีหนังสือพิมพ์แล้ววิทยุชุมชนยิ่งเป็นตามต่างจังหวัดต่างๆ
ครับ
คนระดับรากหญ้านี่สามารถเข้าถึงกันได้ง่ายมากเลยนะคะ คุณผู้ชมอืม
ครับตรงนี้นี่เป็นเรื่อง background คร่าวๆส่วน detail หรือรายละเอียดลึกๆนั้นขออุบไว้ก่อน
ค่ะ <laughs> อุบไว้ก่อนนะคะ
ครับครับในเรื่องซึ่งในเรื่องของยุทธวิธีแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆนี่ต้องเข้าร่วมกับ
อ่า ค่ะ
New เค ซี Life เท่านั้น
ถ้าอยากรู้ต้องเข้าร่วมนะคะ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งกับ New เค ซี Life ตามที่อยู่ด้านล่างเบอร์โทรศัพท์โทรสอบถามกันก็ได้หลังไมค์นะคะเท่านั้น
ครับครับรับรองว่าไม่มีที่ไหนทำได้อย่างแน่นอนครับเพราะเรานี่มีอาวุธตรงนี้ครบครบเครื่องครบมือว่างั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งจะเป็นมิติใหม่อย่างแท้จริงสำหรับ
อืม
New เค ซี Life ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึงนี้
ใช่ ค่ะอ่า
ครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งนโยบายที่น่าจับตามองกันอย่างมากค่ะอืม
ครับถ้าเข้ามาตอนนี้ก็จะสามารถเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ใช้อาวุธตรงนี้นี่ได้คล่องและก็เป็น
ค่ะ
ก่อนคนที่ยังยึกยักยึกยัก
มาก่อนเป็นก่อนรู้ก่อนรวยก่อนทำได้จริงก่อนนะคะอ่า
ที่ยังไม่มา ครับ ครับผม
ค่ะ
รับรองว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่แล้วก็การตลาดแนวใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนอย่างแน่นอนตรงนี้
ค่ะอ่านโยบายต่อไปบันบ้างค่ะ
ครับผม ครับ ครับนโยบายนโยบายต่อไปนะครับคือเราจะสร้างความรู้ความเข้าใจ ในรูปแบบของระบบฝึกอบรมใหม่ๆนะครับเพื่อให้สมาชิกประสบความสำเร็จได้ง่ายและก็รวดเร็วมากขึ้นโดยที่
ฝึกอบรม ค่ะ อืม
คุณไม่ต้องไป รอว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ
อ๋อ
สิบปีห้าปีหรือกี่ปี
<laughs> ต้องรออีกนานแค่ไหนอืม
ฉันถึงจะสำเร็จ ใช่ครับเรานี่จะ นำ รูปแบบการฝึกอบรมเข้ามาช่วยเติมเต็มให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายและก็เร็วมากขึ้น
อืม เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาร่วมงานก็ต้องมีความรู้ก่อน ต้องผ่านการฝึกอบรมกันก่อนนะคะ
ครับ
ว่าจะต้องทำแผนการยังไง ถึงจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่เรามีระเบียบระบบแผนต่างๆ
ครับ
ที่จะมีการรองรับแล้วก็อบรมให้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาแล้ว อุ๊ย ฉันกลัวว่าฉันจะทำไม่ได้ แต่ว่าทาง New เค ซี Life มีการวางแผนตรงนี้ให้จะต้องพัฒนาให้ไปสู่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ครับสิ่งแรก ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับคนที่เข้ามาจะมีหลายกลุ่ม
ค่ะ อืม
กลุ่มหนึ่งจะมองในเรื่องของแผนการตลาด
ค่ะ
แผนการตลาดก่อนแผนจ่ายได้ง่ายจ่ายได้เร็วจ่ายได้มากหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มก็จะมองในเรื่องของสินค้าขายได้
อ๋อ
สินค้าดีไหมขายได้มากน้อยขนาดไหน
ขายได้จริงไหมเออ
ส่วนอีกกลุ่มอาจจะมองว่าสื่อทีวีสามารถใช้ได้ดีมากน้อยขนาดไหน
อืม แต่ละคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปอืม
ครับ ใช่ครับแต่ทาง New เค ซี Life เราอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ก่อนที่คุณจะเข้ามานี่ให้คุณเรียนรู้
ค่ะ
รู้จักกับบริษัท New เค ซี Life ก่อน
อืม
แล้วก็รู้ถึงแนวคิดของผู้บริหารแล้วก็วิธีการและเข้าถึงความต้องการของผู้ผู้บริหารที่ต้องการสร้างธุรกิจเครือข่ายให้เข้าถึงกลุ่มรากหญ้าอย่างแท้จริง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งหากคุณเปิดใจตรงนี้คุณก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จกับ New เค ซี Life ได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
เรื่องอื่นไม่ต้องไปมอง ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคนเข้ามาร่วมงานการทำธุรกิจ แต่ละคนก็จะมีการตั้งเป้าของตัวเองไว้ว่าฉันต้องได้อย่างนั้นนะฉันต้องได้ยอดขนาดนี้
อืม ครับ
ต้องมีเครือข่ายแบบนั้น สินค้าต้องขนาดนี้ อ่า
บางคนจะมาแบบว่าแผนโอ๊ยจ่ายน้อยไปจ่ายมากไป
อ่า ใช่ค่ะ
ถ้าต้องการความยั่งยืนหรือความมั่นคงอย่าไปมองตรงนั้น
อย่าไปมองตรงนั้น
ขอแค่ให้รู้จัก
อืม
บริษัทก่อน
อ่า รู้จักบริษัทก่อนนะคะ
ครับ
รู้ตัวตนของบริษัทแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้ก่อนอ่า
ครับผม ครับและบริษัทนี้จะเป็นคนจัดสรรแล้วก็ดูแลความสำเร็จของคุณเอง
<laughs>
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากนี้เรายังมีการ นโยบายที่ร่างขึ้นมาใหม่นะครับเรายังมีการสร้างทฤษฎี ใหม่ๆสู่ระบบการส่งเสริมการขายการจัดโปรโมชั่นผลักดันให้สมาชิกได้รับผลตอบแทนที่รวดเร็ว
ค่ะ อืม อันนี้ร่างออกมาใหม่เลยใช่ไหมคะโอ้โห
และก็มากขึ้น ใช่ครับเป็น โปรโมชั่นใหม่ๆแล้วก็
ค่ะ
ทฤษฎีใหม่ๆแทบจะทั้งสิ้น
อันนี้เกี่ยวกับ อ่า ที่เป็นระบบแบบเรียลไทม์ไหมคะ
เกี่ยวข้องด้วย
อ่า
ทุกอย่างจะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกันหมด
อืม
ครับซึ่งตรงนี้ทำทำได้ง่ายและคุณ
ค่ะ
สามารถที่จะ ขยายสมาชิกได้ง่ายด้วยโดยบริษัทเข้าไปดูแล
อืม
กำกับ
โอ้โห
ดูแลแล้วก็ควบคุม
ดูแลกำกับควบคุมด้วยนะคะ
ควบคุมการแสดงของคุณเอง
อ่า อย่างนี้ไม่ไม่ต้องกลัวว่าถ้าหากผิดพลาดตรงไหนหรือว่าไม่รู้ข้อมูลตรงไหนก็จะมีผู้ที่กำกับคอยดูแลให้คำปรึกษาอ่า
ครับ อ่าครับ ครับตรงนี้นี่ก่อน หลายท่านอาจจะมองว่าการทำธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ
เราเดินโดดเดี่ยวเดียวดายไปหาสมาชิกเองโดยที่บริษัทไม่ได้เหลียวแลไม่ได้มองอะไรเราเลยพอหายอดมาหา
อื มใช่ค่ะ เออไม่ได้ดูแลไม่ได้แนะนำ
หาสมาชิกมาสร้างรายได้ให้กับบริษัทแต่บริษัทกลับไม่รู้จักอย่างนี้นี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
อืม โอ้ ใช่ค่ะ
ในวงการนี้
อืมเหมือนกับ
ครับผมแต่ New เค ซี Life นี่จะปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนเลย
ปรับรูปแบบใหม่โดยเราจะใส่ใจสมาชิกทุกท่าน
อ่า ใส่ใจ
ครับในการที่จะเข้ามาร่วมกับ
ทุกท่าน
New เค
เหมือนเหมือนคนในครอบครัวเลยว่าอย่างนั้น
ซี Life อ่าถูกต้องครับ
<laughs> เพราะทุกคนคือคนในครอบครัวนะคะ
ครับ
ที่จะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายกับ
ครับผม
New เค ซี Life อืมค่ะ
อ่าครับ ครับถ้าดูแลไม่ทั่วถึงเรามีงบประมาณในการเพิ่มพนักงานเข้าไปดูแลคุณอีก
<laughs> เพิ่มไปอีกเลยนะคะ
ครับ
อ่า ให้ดูแลอย่างทั่วถึงกันไปเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนใช่ไหมคะ
ครับผม
เหนือกลางอีสานใต้ถ้าหากว่าอยากทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
ก็ต้องมีการแนะนำแล้วก็การดูแลอย่างทั่วถึง
อ่า
อืม
ครับครับโดยทุกอย่าง
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกนะทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบกติกาของทางบริษัท
อ่าใช่ค่ะ ต้องอยู่ในกรอบกติกา
แต่จะมาแบบเรียกร้องอะไรมากมายนี่ไม่ได้เพราะต้องอยู่ในกฎกติกาตรงนี้ด้วย
เยอะก็ไม่ได้ อืม ใช่ค่ะ เพราะทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์กติกา เพราะไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจให้อยู่ในกรอบ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามแบบแผนที่เราได้วางไว้ได้นะคะ
ครับเพราะเรามองว่า New เค ซี New เค ซี Life ต่อไปนี้จะเป็นครอบครัวใหญ่
อืม
ใน เรื่องของธุรกิจเครือข่ายขายตรง
ค่ะ ตอนตอนนี้เป็นครอบครัวใหญ่ยังคะ เริ่มแล้วใช่ไหมคะตอนนี้กำลังเริ่มแล้วนะคะ
กำลังเริ่มก่อตัวครับ
<laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยนะคะ
ครับ
คนใหม่
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับนอกจากนี้เรายังมีการสร้างระบบศูนย์และก็โมบายเพื่อกระจายสินค้าไปสู่ลูกค้าและก็
ค่ะ อ๋อ โมบาย
สมาชิกใช่ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ มีแผนการยังไง
ในเรื่องของโมบายตอนนี้เรากำลังเซตและก็วางระบบในเรื่องของเอ่อแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
อ๋อ ค่ะค่ะ
โดยโมบายตรงนี้แน่นอนเราหยิบเราส่งอาวุธในเรื่องของสื่อให้คุณด้วย
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ทางกลุ่มผู้บริหารกำลัง
อืม
วางระบบตรงนี้อยู่ในเรื่องของจังหวัดต่างๆในเรื่องของการโคกับ
อืม
วิทยุชุมชนในพื้นที่
ค่ะอืม
และในรูปแบบของการตลาดในการใช้สื่อทีวีดาวเทียม
ค่ะ
เข้าไป support อีกทีนึง
โอ้โห มีการเรียกว่ามีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้เข้ามาพัฒนาในเครือข่ายโอ้โห
ครับผม
ถือว่าเป็นสื่อที่ทันสมัยต่อโลกนี้มากนะคะ แน่นอนว่าการทำธุรกิจนอกจากเราจะคงเรื่องราวของเอ่อนโยบายเดิมหรือว่าสิ่งที่ดีๆไว้เดิม
ครับ
แล้วก็ต้องมีการนำรูปแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้พัฒนามากยิ่งขึ้น อืม
อืมครับ ส่วน ในเรื่องอื่นๆแล้วก็
ค่ะ
ทั่วไปในเรื่องของการขยายตลาดครอบคลุมกลุ่มอาเซียนหรือกลุ่ม
ค่ะ โอ้ อันนี้สำคัญค่ะ
เอซี ในการเปิดเสรีการค้าในอีกไม่กี่ปีนี้เราก็มีการวางระบบ
อืม ค่ะปีหน้าค่ะ
ตรงนี้ไว้เรียกว่าตอนนี้คณะผู้บริหารแล้วก็
อืม
ทีมงาน มีการทำงานกันทุกวันแทบจะไม่มีวันหยุดเลย
ค่ะ เออไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักผ่อนกันเลยนะคะ
ครับผม ครับครับนอกจากนี้เรายังมีในเรื่องของการกำหนดวิสัยทัศน์องค์กรขึ้นมาซึ่งถือว่า ธุรกิจหรือองค์กรต่างๆจะเดินได้ต้องมีวิสัยทัศน์เพื่อให้ก้าวไปถึงเป้าหมายและจุดหมายนั้นโดยทางบริษัท
ค่ะ อืม
New เค ซี Life Network จำกัดนะครับได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์องค์กรขึ้นมาโดยเราจะเป็นผู้นำด้านการตลาดและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในระบบเครือข่ายโดยผนึกกำลังร่วมกับสื่อพันธมิตรคิดค้นทฤษฎีแห่งความสำเร็จที่หลากหลาย
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อขยายโอกาสสร้างช่องทางกระจายรายได้สู่มือสมาชิกทุกระดับชั้นนะครับ
ค่ะ
ภายใต้ระบบการบริหารจัดการที่จัดสรรผลตอบแทนให้กับสมาชิกประดุจดังหุ้นส่วนบริษัทที่มีความมั่นคงและยั่งยืนแบบไม่รู้จบ
อืม ใช่ค่ะ
นี่คือวิสัยทัศน์องค์กรของ New เค
อืมวิสัยทัศน์ อย่างที่บอกไปว่ามีการร่วมงานกับพันธมิตรแล้วก็ทุกคนก็คือเครือข่ายที่เราจะต้องมุ่งพัฒนาไปด้วยกันกับ
ซี Life
New เค ซี Life นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ
แน่นอนว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนโฉมใหม่ของ New เค ซี Life กับคุณกฤษณพลกันต่อช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ